ช่วยด้วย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 
ตัดไม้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 
โอ้โห
แล้ว หยุดนะ
เฮ้ย
ทำไมมีแต่ความชิบหายวะเนี่ยแค่จะรักโลกเองอะ
เราต้องไปย้ายไปปลูกที่อื่นแล้ววะ
ทำไมต้องบีบบังคับให้ต้องทำลายโลกด้วยยิ่งไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่อะ
อะไรนะ ถ้ากูบอกไม่เชื่อนะ
ไอ้พวกนี้ ฉันจะไปฆ่ามันเองอ้าวตายมาแล้วเหรอ
ทำดาบเลยไม้เราเยอะอยู่นะ
อุ้ย ของดรอป
ทำ
กระดูกกระดูกตั้มกระดูก
โอ้ ได้ใยแมงมุมมาด้วย
ว้า
เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลยเฮีย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เสือกยังมีรูอีก
เฮ้ยโอ้เฮียเฮ้ยเราได้ขึ้นยังไงอ่ะ
ลาก่อน
เอาชิบหาย
ตามลาก่อน
เฮ้ยมันมีกระดูกอะมันมีกระดูก
เออ
เดี๋ยวกูทำแพลตฟอร์มไปแก้ให้แป๊บนึง อ๋อเอานี่ไป
ของอยู่บนตัวไอ้เฮียลืม
อ้าว เดี๋ยวไปหา
ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวตั้มมาหามึงเองแหละตั้ม
อ่ะ มึงทำอะไรโลกไปบ้างอ่ะ
กระดูกแค่กระดูก
อ๋อ ย้อนไปเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ไม่ต้องห่วงทุกคน
เฮ้ยขอเก็บมีดไว้ในกล่องก่อนดีกว่า
อาตั้มมาไป โอ้ทุกอย่างมันเละเทะไปหมดเลย creeper ตัวเดียวทำได้ขนาดนี้เลยยังงั้นน่ะ
เราต้องขยายที่ปลูก
เราต้องย้ายที่ปลูกอาจจะไว้สักอีกส่วนหนึ่งขยายหินมาอีกอะไรเงี้ย
อุ้ยกำลังจะโตข้าวกำลังจะโต
ทำเสียงกระเสาเชียวนะ โดนเผาไม่เหลือเลย และยิ่งใหญ่
อืม
ทำไงดีอะ ถ้าเป็นอย่าง
คิดอะไรไม่ออกตอกหิน
นี้ก็ต้อง ทำที่ขั้นนะ เดี๋ยวเราต้องย้ายที่ปลูกไม้ด้วยเพราะว่าโดนลาวาเผางี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ เอาไว้ล่อมอนแล้วกันตรงนี้ อุ้ย เสร็จแล้วเพื่อนที่ตีมอน
เย้
น่าจะใช้งานได้นะ แต่ว่ามันก็จะอาจจะตีแมงมุมไม่ได้นะก็ทำตรงนี้ไว้ให้โดดแล้วกัน ไว้แบบโดดไปตี นะ นี้แล้วกันนะ เก็บดินเลยเก็บดินเลยแต่เหลือบล็อกหญ้าไว้บล็อกหนึ่งนะอุ้ยอุ้ยแล้วนี่ เหลือบล็อกหญ้าไว้สักบล็อกหนึ่ง ให้หญ้ามันลามได้ เอาเหลือบล็อกที่ปักท็อตเนี่ยไว้ ที่เหลือเราลง slab ไปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูเกลียดลาวา ฟังกูกูเกลียดลาวา กูโดนมันซัดกูไป2 ทีแล้วไอ้พี่
แล้วบล็อกข้าวด้วย
อืม
ฮะ
บล็อกข้าวเราปลูกไว้เนี่ย
เอาออกเลยก็ได้เดี๋ยวปลูกใหม่ มันไม่ยอมโตแล้วดิปลูกใหม่เลย ดาดีดา
อ่าจะมืดกันอีกแล้วฮะ มาปลูกต้นไม้กันเถอะ
โอ้มอนเกิดเต็มแล้วเรามาลองใช้อันนี้ของเราดูก่อนนะครับผมจะเก็บของทั้งหมด แล้วก็เดินไปถือดาบอันเดียว
กูอยากวางดินอ่ะ
วางเลยวางเลย
กูไม่มีที่ขุด
เออกูไม่มี
อยู่ในกล่อง เดี๋ยวที่คุณในกล่องของกู
ฮะ
ที่คุณในกล่องของกูอะไปเอาดิ อยู่ในกล่อง
จ้ะ
อ้าวล่ะมันเห็นฉันแล้ว มันจะทำงานได้ไหมนะ
จะปลูกตรงไหนครับตั้ม
อ๋อแล้วต่อนายเลยนายอ่ะปลูกตรงไหนอ่ะเราจะวางดิน
ถ้าเข้ามาอีกหน่อยเข้ามาตรงนี้หน่อยมันจะไหม้ปะวะ
เราเหลือสองบล็อกเองตอนเนี้ย
เฮ้ย เหลือดินสองบล็อกเหรอ
อ่า
เฮ้ยได้แครอทไอ้เหี้ย
สวยสวย drop จากซอมบี้แหละดีที่สุด อันนี้ก็ได้
เฮ้ยที่ไอ้นี่ที่ตีใช้งานได้ว่ะ
อันนี้ก็ได้ ฮะ
ที่ตีใช้งานได้
ที่ตีอะไรอะ
ที่กูไปทำที่ตีไง ทำที่ตีมอนน่ะไอ้เหี้ยช่องตีมอนน่ะ
มีดเหรอ
งั้น
อ๋อกูยังไม่เคย
มึงไม่มาดู มึงยังไม่มาดูกันไงกูทำไปแล้วใช้งานได้ดีอยู่
ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นขั้นสูงสุดแล้วแต่ว่าใช้งานได้ใช้ได้เลย
มาหมดแล้วเหรอมอนหมดแล้วเหรอ
ฮะเหลือข้างล่างมี
มอน
creeper อะไรอยู่บ้างอยู่
หมดแล้วเว้ย
เหลืออะไรบ้างเนี่ยข้างล่าง
มันทำงานยังไงนะ
ชิบหายแล้วกูวิ่งไม่ได้
ต้องทำไง ต้องทำไง ฮะ
ฝากของหน่อย กูวิ่งไม่ได้อะกูจะโดดข้ามไม่รู้กูจะโดดตกเปล่าด้วย
ฮะ
กูไม่มีอาหารไอ้ยทำไมกูไม่กินเนื้อซอมบี้วะ โอ้ เนี่ยไปคิดได้ก็สายไปแล้ว
ฮะ
กลับมายืนนี่สักพักให้มอนมันเกิดแล้วค่อยเดินกลับมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราได้แครอทมาแทน
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
ฮะ
ไปยังไงวะไปยังไงอ่ะ
ไม่ต้องไปรอแบบว่ารอยืนรอให้มอนมันเห็นหน้าแล้วมันจะเดินขึ้นมาหามึง
เอ้า
แต่ซอมบี้มันหมดแล้วไงรอพวกซอมบี้
เอ้า
skeleton ดีกว่า creeper ไม่คุ้ม เดี๋ยวตาย
อ๋อ
นี่เอง
แครอทครับ เรามาคราฟเป็นเมล็ดได้เหรอแครอท
แครอทปลูกทั้งต้นเลยปลูกทั้งต้นเลย
อ๋อผงต้นเลยเหรอ
แต่ว่าจะปลูกแครอทเราก็ต้องอยู่ข้างน้ำไงเราต้องใช้น้ำอยู่ดีเรายังไม่มีน้ำแบบว่าถังแยกอะ
อืม
skeleton ด้วย skeleton ด้วย มึงตีกันอีกแล้วเดี๋ยวพวกมึงก็ตายกันอีกโอ้
ไหนตอบทำไงวะสู้ยังไงอ่ะ
ฮะ เดินไปดูดิ
อ๋อเราจะล่อมันมาแบบนี้ไงแล้วเราก็ยืน
เราจะล่อมาตรงกลางมันก็ยืนงั้นแล้วมันก็ตี
โอ้โหกระดูกอ่ะอยากไปจัง
เว้งเว้ง
มันมองกูอยู่ไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ย creeper โอเคเจ๋ว
มันมองกูอยู่
ระวัง creeper นะอย่ายืนชิดอย่ายืนชิดมากอย่ายืนมาก creeper มันเห็นหน้าเรามันระเบิด สวย โอเค
ตายหมด
ที่ข้างล่างมีแต่ creeper ทุกคน
เหลือ ข้างล่างเหลือแต่ creeper กับแมงมุมเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว creeper
เฮ้ยมันเอ็นโอ้โห
มาสนตะกูอ่ะ เฮ้ยตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยเวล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  ตี creeper ได้อะไรนะ
ได้ไอ้นี่ดินปืน
เอาดีปืนไปทำอะไร
ทำพุ
เออขอความช่วยเหลือ
SOS เนี่ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ช่วยกูที
เฮ้ยแมงมุมไปแล้ว
อ่ะหล่นไปแล้วเหรอ
เออ
ที่ที่มี นั่นมันคือที่ที่มีเตียงไปแล้ว
อะไรนะ แกจะบอกว่าเตียง ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
เตียง ไปแล้ว
ดินไปแล้ว
ไม่นะ
ไม่เหลือดินแล้วไอ้ดินเป็นสิ่งจำเป็นด้วยไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย
ไม่นะ
ไอ้ดินมันลอยน้ำขึ้นมา
ฮะ
มันลอยน้ำขึ้นมา
เป็นไปได้ยังไงนะ
ไอ้เหี้ย เก็บได้ยังไง เดี๋ยวฉันก็ต้องไปอุดตรงนี้ก่อนนะครับ มา
อืม
ดินของจริงไปแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปสองเลย
ไม่
ไม่เหลือแล้ว ยี่จะเอาดินข้างล่างให้หมดแต่ว่ายากเหมือนกันนะมันต้องต่อตัวไปข้างล่างเลยทั้งเงี้ย
ตอนเช้าแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดแล้ว
ไม่มีบล็อก bedrock บล็อกหนึ่งเหรอ โอเค
ได้ดินปืนมาแปดอัน
อะไรนะ
ได้ดินปืนมาแปดอันนะ
อ๋อเยี่ยมเลย เอาละนะ <laughs> นี่เน่
อยู่ข้างล่างเหรอ
ฮะ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
แล้วนายลงไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
มากอบกู้ดินนะ
เฮ้ยมันหลายชั้นเลยเหรอ
มี3ชั้นน่ะกูต่อบล็อกมาเฉย
โอ้
กูเห็นล็อกด้วย
ฮะ
ทำไมกูเห็นล็อกด้วยวะเหมือนเมื่อกี้นี้
กูต้องเหลือดินไว้บล็อกหนึ่งไอ้ดินที่ปักท็อตยังอยู่ปะ ที่อยู่ใกล้ๆกับลาวาดินที่มีท็อตดอทที่ดินที่มีหญ้าอยู่ข้างบน
มี
ยังอยู่ใช่ไหมโอเคเราต้องเหลือหญ้าไว้ไม่งั้นหญ้าหมดโลกตุย เลี้ยงอะไร
ทำไมต้องเหลือหญ้าไว้ครับ
เอาไว้ให้มอนให้พวกสัตว์เกิด
มันก็จะเกิดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มันเดี๋ยวเราต้องขยายไงขยายให้แบบดินมันมีหญ้ามีอะไร
อืมอืมอืม
เพราะงั้นแกะมันจะกินหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คุย นี่อะไร
เดี๋ยวฉันจะลงไปหานายเดี๋ยวนี้แหละตั้ม
อะไรนะอะไรนะอะไรนะลงมาทำไมไม่ต้องลงมาหรอก
จะช่วยนายจะช่วยนายเอื้อ
จะเสร็จแล้วไม่ต้องลงมาหรอก
โอ้ย
เห็นหัวฉันไหม
เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้ก็โตแล้วนี่นาขุดก่อน
แล้วเอาอีกแล้ว
ฮะ
ต้องอีกแล้ว
ต้นใหญ่แกต้องรีบขุดแล้วล่ะ อยู่ใกล้ลาวามากๆเลยอ่ะกูโดนอะไรวะลาวา ต้องรีบเอาออกเดี๋ยวนี้เลยล่ะ เอ๊ะ
ฉันรู้ว่านายโดนอะไร
เออกูเหมือนกูก็น่าจะรู้เหมือนกันนะ
<laughs> เฮ้ยมันบล็อกไหนอะอ๋อบล็อก slab เดี๋ยวกูขุดดินก่อน
โอ้ยโคตรเยอะ
มันโมโหยังวะ
เปล่า
ต้องว่าไงกูขุดดินแล้วเราอะลงหัวกูเลยวะ
สมหน้า
เออ
<laughs> ยอมโมโหกูแล้วไอ้ตั้ม <laughs> มันโมโหกู โมโห ตัวเอ ง เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้ไอ้ไฟ
<laughs> สมหน้าเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าต้องโดนสมหน้า
ไม่ ใช่กูไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูไอ้สัส แหมเต็มพิกัดเลยนะ
เหี้ย
เต็มพิกัดเลยนะเราอะ
ใครก็ได้อยู่ข้างล่างเก็บไม้หน่อยครับ
ไหนไหนอ่ะ
เฮ้ยกิ่งมาแล้วทำฟาร์มไว้ข้างล่างนะ
ทำผักอ่ะ
โอ้ กิ่ง
ก้านใบ เฮ้ยต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
<laughs>
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ไม่อยากจะถอนใบมันออกหมดเลยอ่ะมันน่าจะ
มันก็ปล่อยมันไอ้นี่ไปดิปล่อยมัน
ฟาร์ม มันน่าจะ spawn เรื่อยๆอะเนาะ
ไอ้นี่ไปเองละลายไปเอง มาเยอะขนาดนี้เอาไปทำอะไรดี
เยอะแยะเลย
ทำประตูนรกไหม
อะไรนะไม้เหรอ
<laughs> ทำประตูนรกดีกว่า มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
ได้สิ
ได้อย่างนั้นเหรอ
มันถือว่าเราประสบความสำเร็จมาไกลเลยนะถ้าได้ประตูนรกอะ
แล้ว เรา
ฮะ อะไรนะ
ติดเนี่ย
มีใช้ลาวาเอาได้ที่มัน
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เอาไปไหน
ทำยังไงวะว่าใช้ลาวายังไงวะ
ก็แบบเอานะเอาไม้ให้ไม้ให้ไฟไหม้เราให้ไฟไหม้ผ่านไม้อะ วิธีคนไม่มีของ
โอ้บานเบอะบานเบอะเลยอะ
ต้องล่อ
ปอนเบอร์เลยล่ะครับ
พอไม่ได้ฮะพอห่างไปนานๆก็มาบานเบอะ skeleton เฮ้ยซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว
ไอ้เชี่ยมึงออกมาได้ไงเนี่ย
รูเดียวมันนี้มันสูงแค่บล็อกเดียวมันออกมาได้มันออกมาได้
โอ้ย
โห
ทำไมมันไม่ใหม่วะ
ขนาดนี้มึงยังไม่ไหม้อีกเหรอ
ทำไมตอนนั้นมันใหม่วะ
ต้องรอเราต้องพักหนึ่งนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่แล้วเหรอ
มาแล้ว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 
โอ้ดูเออ
ไอ้วะ ไปเร็วลามไปเลยลูกลามไป
เอาแล้วดูความสวยงาม ของประดิษฐ์นี้
ลามไปเลยดูว่า ลามไป
เอาแล้วเอาแล้วแล้วกำลังลามแล้ว
มันไม่เห็นลามเลยว่าไอ้เหี้ย
อารมณ์เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรยุคประดิษฐ์เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเนอะ
เฮ้ยลามแล้ว
เอาแล้ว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 
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ แหมการไปจุดประตูครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับเรามาติดตามชมกันได้
อ้าว
ไม่นะ
เชี่ยมันเล่นตลกอะไรกับเราวะ ถ้าในขณะนี้เราก็จะปิดอันนี้ไว้ก่อนกัน เฮ้ยอย่าหยุดนะอย่าหยุดละ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตรงนี้ต้องเยอะๆตรงนี้ต้องเยอะๆเลย
เย่
เออไม่งั้นไม่ลามเอาใหม่อีกนิดเดียว
ประตูนรกนี่ต้องเยอะๆเลย
เฮียกูพวกกูแม่งผ่านไม้สัตว์แต่ไม่เป็นไรไม้เรามีเยอะละเรารวยไม้มาก
เรามีเป็นสวน
<laughs> เรามีเป็นสวนเลยนะครับ จะไม่ได้ได้ยังไงวะ ใช่ไหมคุณน็อต
เออถ้ากูมีคำถามว่ะ
ว่ายังไงวะ
มาตรงนี้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะขอยัดแปะมาเยอะๆก่อนให้มันแบบเยอะๆเลย ชิปหายแล้วไหมเอาว่ายังไงจ๊ะ
มันชิดขนาดนี้มันจะโตไหมวะ
โตแหละเดี๋ยวมันก็โตเชื่อกู
โตใช่ไหม
ถ้าวางติดกันสี่อันมันยังโตได้เลยที่บ้านที่ไมครับเธอปกติเรา
โอ้
เดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวมันก็โต
โหมาแล้วไหมอันใหญ่ยุ่ม
เยอะกว่านี้ใช่ไหมเอาสักประมาณวันนี้เลย เฮ้ยเอาตกใจนึกว่าไฟเผามึง
มันคือบูชายันอะถ้าฉันตายรอบนี้เดี๋ยวไฟก็เผา
ใช่แล้ว อีกทีเดียว แล้วไฟ
เอ้ยเห็นไหมบูชายันได้ผลน่ะ
ไหม้ ไม่อีก ไม่อีกสิไม่
เฮ้ยบูชา มันจะได้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อีก
เออเอาอีก เออ
โอ้หมอชายันดูชายันดูชายันโอ้
บูชายันบูชายัน
ดูชายัน
บูชายัน โอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ดิล ดาว
เฮียมึงเพอร์ซิอุสเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เว้
ไอ้เหี้ย
ย
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
จงเปลวขึ้น
กูจะรั่วไม่ไหววะ
จงไหม้ขึ้นอีก
กูจะรั่วแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนกู
จงมอบชีวิตให้กับพระอุสฮิส
พระอะไรนะ
อะไรไม่
พระอุสฮิตคืออะไร
อ้าวแย่แล้ว ฉันขึ้นไม่ได้
โอ้ โดนไฟเผาเออ
ฉันขึ้นไม่ได้
นายอยู่ไหนอะ
เฮ้ยฉันขึ้นไม่ได้
ไม่ห่วงนะ
ฉันจะไม่เห็นฉันจะไม่ได้เห็นการเปิดประตูนรกเร็ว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 ฉันอยากเห็นการเปิดประตูนรก
เราจะได้เห็นทุกอย่าง
กูไม่เห็น
นายจะได้เห็นทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวธนากรนายจะได้เห็นทุกอย่าง
สุดยอดมาก
จงมา
เฮ้ยแล้วกูไป
มึงโดนบูชายันแน่อ๋อไอ้สัตว์
มาเลยเผาข้า เผาข้าตรงนี้แหละ
คนสร้างมาครับคงงงไอ้ชายหนุ่มอายุ20อัพทุกคนกำลังยืนทำเหี้ยอะไรกัน
เผาข้า
เหี้ยแม่ง
ประตูนรกจงเปิด
โอ้ย จงเผาไหม้
จงเบิกเนตร
จงเผาไหม้
จงเบิกเนตร
บูชายัน จงเผาไหม้
ว้า
จงเบิกเนตรเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
เกิดใกล้ๆเลย เห็นไหมท่านชอบแล้วสินะ
ไอ้สัส
ท่านเริ่มชอบแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อไปร้องเพลงนั้นด้วยวิญญาวิญญา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนิดเดียว
เฮ้ย
ไอ้สัส
มันมาใกล้แล้วนะทำไมมันไม่มา
นิดเดียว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 
ไม่เปิดอ่ะไม่เปิด
เปิดสิวะ เปิดเลย
ไม่เปิดต๊อบไม่เปิด
เปิดสิวะนิดเดียว นิดเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันได้ผลจริงเหรอวะต๊อบมันได้ผลจริงๆเหรอวะ
ที่ผลจริงสิวะ เชื่อใจฉัน เมื่อไหร่มันจะติดเนี่ย
เอาแล้ว
มาแล้วพระมัสยิดได้
เอามัสยิดแหมแย่เราสินะ
โอ้ร้องแล้ว หายแล้ว
จริงๆสุดท้ายก็เผาให้อยู่ดีแล้วสิ
หายแล้ว อ๋อไปเอาไม้ไปเอา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม้ใหญ่มาอีกเร็วเร็วเร็วไปเอาไม้ใหญ่มาอีกไปเอาไม้ใหญ่อีก
เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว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 กูไม้ใหญ่มันได้ผลกว่า
ไม่นะ
เฮ้ย
ไม้นะเหลือเนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เอ้ยเอาไปไหน
เฮ้ย
มึงเอาไม้ใหญ่ไปไหน
เนี่ย
ไปเปิดดูดิมันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ไอออส 64 อันแล้วน่ะ
โอ้
วัด
หายหมดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
มันมืดอีกครั้งเลย
ไปตัดไม้เลยมึงชดใช้ไอ้สัตว์มึงทำอะไรลงไป
เหี้ย
มันลนเลยมันลนเลย
มึงไปตัดไม้ชดใช้ให้กูเดี๋ยวนี้เลย
เว้ย เว้ยนะ
มึงโดดลงไปต่อหน้าต่อตากูเลยเหี้ย
มึงโดนทำไม เย้กูอย่าร้องไห้เหี้ยกูเห็นเพื่อนกูเสว่งลงไปเลยอะ
เอาละรอบนี้จะใช้แต่ไม้นี้เผา
ไอ้สัตว์ไม้64บล็อก กำลังจะหมดไป
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วด้วยเหี้ย
ไม่มีกิ่งไม้ไม่มีผลไม้เลยอ่ะ
มันต้องได้สินะ มันต้องได้สินะ
ไม่มีผลไม้เลยอ่ะ
ชาบูก่อนชาบูก่อน เฮ้ยกูมีของในตัวไปก่อน เอาเลยอ่ะ ไหนดูซิมันจะติดไหม
รอดูการเจริญเติบโต
โอ้มะลิตยูมะลิตยูโอ้มะลิตยูมะลิตยู อะ
บูชายัน
มึงมีของไหมเนี่ยติดทีเถอะขอร้อง นะ กูพี่ขอ ส่งคนบูชายันสักคนแล้วกัน
เราต้องบูชายัน
<laughs>
<laughs> คนบูชายัน ต้องบูชายันด้วยแล้วอาบออนเซ็นทุกวันด้วยเชื่อกูเนี่ยมันต้องติดสักครั้ง
เดี๋ยวกูจะไป
เฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วติดละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดแล้ว
เฮ้ย ทำไงอะทำไงอะ
เฮ้ยไฟมันติดข้างในไงแล้วมันก็แบบว่ามันก็เลยติดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีของในตัวป่ะน่ะ
ไม่มี
โอเค
เจอกัน
เจอกัน โอ้ยโอ้ยแหลกเลยแหลกเลยโอ้เพื่อนเป็นลกแหลกมากโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยตกเอ้า
มันไม่มีอะไรเลยเพื่อนในนั้น
อะ
มันจะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
อ๋อก็คือเรามาสร้างเกาะต่อตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยมีของมีของ
มีของเหรอ
เฮ้ยขอดูหน่อยไปดูหน่อย
มีเห็ด
มันมีเกาะใช่ไหม
มีน้ำแข็งด้วยนะ
อะไรดาว infinity มาแล้วอย่างนี้
มีเห็ดด้วย
เฮ้ยรอกูก่อนดิเฮ้ยให้กูดูบ้างดิ
เฮ้ยทำไมประตูนรกมันบั๊กวะตั้มมาดูหันมาด้วยดิ
หัวเซิร์ฟยังไม่
มัน
เออ
เห็นเลย
ใช่ปะมันบั๊กปะ
bug อะไรวะเอ้ยชิมัน bug เงี้ย ไม่ <laughs> เป็นไรแหวกแนวดีวะ
เฮ้ยหรือว่ามันจะไปได้อีกมิติหรือวะ
ว่ะห้อย
งั้นก่อนหนึ่งขอเก็บเห็ดกลับก่อนเฮ้ยโอ้ยเห็ดจะตก
แอก
มาดูกล่องดิ
อะ
ดูกล่องเลย
เพื่อน
เราสามารถกลับได้ใช่ไหม
เราสามารถกลับ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้กูทุบเห็ดแล้วประตูนรกมันแตกไปข้างหนึ่ง
อุ้ยกลับได้
เฮ้ยอย่าบอกว่ากูขับไม่ได้อะ
ตัวรกมันแตกไปข้างหนึ่งไอ้เหี้ย
มันบั๊กเหรอเฮ้ยเราอาจจะไปอีกมิติหนึ่งนะมันเหลือมิติหนึ่งอะ
ที่ไหนอะ
เมื่อกี้มันมีสองเส้นเนี่ยอาจจะมีสองมิติไง
เออ ไม่เพื่อกลับบ้านไอ้เหี้ย
เบอร์อันนี้ไม่กลับฮะเฮ้ยไปได้ปะอ๋อไปได้
ไปได้กลับได้กลับได้กลับได้มันอาจจะบั๊กอะเดี๋ยวลองกลับไปใหม่เผื่อมันจะหาย
สักพักไปโผล่ที่อื่นนะ เย้เราได้ของเพิ่ม ทำสำเร็จสักที
ไอ้เหี้ยประตูลงข้างเดียวสักกูจะร้องไห้
เอาน้ำแข็งมาเก็บเลยป้า
เฮ้ยแล้วก็ทำแนว infinity ได้แล้วไง
ฟุกจริงๆนะนี่มันเก่งจริงนะนี่มันหัวดีมากๆเลยนะ
กูไปล่อเขามาไม่มีอะไรหรอกมึงอย่าไปคิดว่ากูเก่งเลย
อ๋อ
<laughs> กูล่อเขามา จริงๆแล้วกูไปล่อเขามา
ใครมันจะไปฉลาดขนาดนั้นเล่า
เหี้ยคนเราก็ต้องมีแบบแผนในการดูศึกษาการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอ
เขาป่ายังต้องดูแผนที่เลยจริงป่ะ
เฮ้ยจริงเฮียมึงมันส่งเสริมกูจริงๆขำยังไงหมายความว่ายังไงวะ ขำยังไงหมายความว่ายังไง
หาเฮ้ยบูชายันตั้งกี่ร้อยศพ
เสียไม้ไม่ต้องหนึ่งชุดกว่า
อ๋อสุดท้ายความรู้ชนะ <laughs>
<laughs> ความรู้ชนะการลองไอ้เหี้ย
สำหรับวันนี้แล้วก็ได้ความรู้มาเยอะมากเลยได้เห็นการคือเราเล่น Minecraft ปกติเนี่ยคือมันสบายกว่านี้ไงใช่ไหม
อืม
แต่พอเรามาเล่นอันนี้เราได้เห็นถึงความอดอยากแล้วก็ความสามัคคีกันใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมเห็นได้ความสามัคคีช่วยกัน ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับผมคือ
อ๋อนี่คือ
เล่นเซิร์ฟปกติอ่ะมันห่างไกลกันไอคนนั้นจะไปไหนก็ได้อะมันกว้างแต่นี่เราไปไหนไม่ได้เอื้อเอื้อ เอื้อ
โทษนะไอ้สัสเรื่องแล้วไม่สนิทเรื่องนี้กันเราสนิทกัน7 ปีคือไม่สนิทใช่ไหม แล้วคือมาสนิทกันในเกมเฮี้ยนี่แทนนี่คืออะไรวะ Minecraft สร้างมิตรภาพ
เพิ่งบอกเองว่าสามัคคีกันนี่
มันจะต่อยกันวะงี้ เอาก่อน เรานี่เราไปก่อน
Part สองเราเอ้ย part เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ถ่าย
part ต่อไปเราไปสร้างเกาะต่อสานต่อเกาะในนี้ปะล่ะในนี้ปะล่ะ
ได้สิ ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะโอ้
<laughs>